อ๋อนี่ฝั่ง
เฮ้ยกูพาตลอน เฮ้ยเฮ้ยนี่เหมือนไมค์เลยว่ะเหมือนไมค์เลยโถไกล
มันกลับ มันกลับ กลับกล้องไงวะมันไงวะ กดอะไรกลับกล้องวะ
เอามันกลับกล้องได้ด้วยเหรอ
เนี่ยตอนนี้ผมเชลฟี่อยู่เนี่ย
มันมี มันมีขวาบนนะพี่บอกอยู่อะ
ขวาบน
ว่าแบตเหลือกี่เปอร์เซ็นต์ผ่านอ่ะ
ตามกูจริงๆเลยว่ะตัวกูเองเนี่ย สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กับไลเอ้ยเราอยู่กันที่ไหนเนี่ยวันนี้เราอยู่กันที่ไหนครับ โอ้โหเปลี่ยนเปลี่ยนที่ได้ไหม
เลเวลทู
เปลี่ยนที่ได้ไหมโปรดิวเซอร์
ได้ครับได้ครับสักครู่นะ
อ่ะหยุดหยุดหยุดเออวันนี้เราอยู่ <laughs> วันนี้เราอยู่กับร้านเกมนะฮะเออเป็นห้อง
ห้องแคทเกมของ BosChoo
<laughs> เป็นห้อง cast เกมของช่อง BosChoo นะครับก็จะมีจอทั้งหมดห้าจอเป็นจอแก้วหมดเลยนะ ไม่งั้นเนี่ย
จองโต๊ะสองครับเฮีย
จะไม่คลาสสิก ไปเราไปเลยดีกว่าไป
โอเคครับ
ออกซิเจนแล้วก็เลือดไง แสดงว่ามีเวลาจำกัดนะเวลาเราอยู่ที่นี่
อ่ะเดี๋ยวหนูเดี๋ยวหนูเตรียมแสงให้อ่ะ
ตอนนี้ เราอยู่ที่ไหนอะตอนนี้เราอยู่ที่ไหนเนี่ย เอออันนี้อัดอัดคลิปท่องเที่ยวนะอัดคลิปท่องเที่ยวกลัวเกิดขึ้นที่นี่ มังไง
เฮ้ยใช่ไหมเนี่ยเฮ้ยมันใช่มันใช่
อะไรเฮ้ยเฮ้ยถ่ายเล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 ย ถ่ายแล้วก็ไป
อะไรวะ
เออว่ะเออหอยทากจริงด้วยหอยทากมีขามีแขนเอาสิ
ไหนพี่บอลลองลองไปทำความเป็นมิตรกับ
เอาดิ
มีมีหรือเปล่า
มันหน่อยดิ
เอง
มีหรือเปล่านะ
เอง
เฮ้ย
ไปน้อง
โอ๊ยโอ๊ยพี่ชายอย่าทำหนูคนดูพฤติกรรมของยูทูบเบอร์ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย พฤติกรรมของ ช่อง BosChoo ที่น้องๆโอ๊ย ที่น้องที่น้องๆติดตามเป็นอย่างนี้พฤติกรรมเขา ไปกด
ฉันไม่ใช่ BosChoo
ไปกดอัด unsubscribe ซะ โอ้ท้องฟ้าสวยงามจริงเลย
เฮ้ยขึ้นยกขึ้นนะไม่ได้โดดนะตะกี้ เอ้ยได้ไม่ได้โดดนะตะกี้
ทุกคนตอนนี้เรากำลังอยู่ในจุดที่สูงที่สุด ซึ่งมันน่ากลัวมาก
แล้ว ขึ้นยาน
ลาก่อนนะทุกคน
ขึ้นยานให้หน่อย อ่ะ เจนเย็นกับผมหน่อยครับ ผมมาช่วยคุณนะ คุณไม่เคยจะฟังผมเลย ปล่อยผมเฮ้ยลูกกู เล่น ดูหน่อยละกันมันคืออะไร
เปิดคลิปเปิดคลิปสามารถสัมภาษณ์
บ้านผีดุซีหนึ่งเทคหนึ่ง action วันนี้ผมอยู่กับบ้านผีดุนะครับ แล้วตอนนี้เราเจอหอยทากเดี๋ยวเราจะไปสัมภาษณ์เขากันด้วยครับ สวัสดีครับ คุณหอยทากเป็นยังไงบ้างกับการเดินไปเดินมาในวันนี้ คุณอาจจะฟังไม่ออกนะครับ เขาบอกว่าเขาก็เดิน เดินไปเดินมาโดยที่ก็ไม่อ้า อ้า เขาเขาดุมากเลยครับหอยทากตัวนี้ สัมภาษณ์คนต่อไปแล้วกันนะครับ บุยบุย ถ่ายถ่ายให้มันหมดเลย ถ่ายให้มันหมดฟิล์มเลยเผื่อจะได้ตังค์เยอะ
อยากลองแบบเส้นอะแบบว่าถ่ายตอนเราตายอะมันจะ
ฟี่แล้วโดนมันกัดจนตายปะ
เดี๋ยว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 เต้นจนตาย
ไอ้ วันนี้มันปาระเบิดได้
โอ้ย ขึ้นยานรอดไหมรอดไหมรอดไหม
พี่พี่พี่ถ่าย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 พี่ถ่ายอยู่พี่ถ่ายอยู่ผมจะตายแล้ว ถ่ายนะถ่ายนะ
คนสบายดีไหมครับ
เหลือเหรอ
ไม่ได้ยินอ่ะ
ถ่ายแล้วถ่ายแล้วเนี่ย
ไม่จริง สิ่งที่พี่พูด
โอ้เจอแบตที่พาย
ทั้งหมดมันไม่จริง
ไม่ถ่ายเลย อ่ะถ่ายเขาหน่อยไหมตากล้อง
เอาแก้แก้ไขปริศนาให้หน่อยแก้ไขปริศนาให้หน่อยมีเวลาหนึ่งยี่สิบวิ
ชาร์ปไว question mark ปีกา คืออะไรเอ่ย
ไม่ได้ทำอะไรพิมพ์อ่ะ เฮ้ยเหลืออีกสองหัวใจทุกคนอย่าตอบมั่ว
เฮ้ย
เออและนี่ก็คือแผนของเราที่เราต้องการให้ไอเด็กที่มันตายไปซะ ทวงความเจริญของทีมงานเราเราได้คนใหม่มาแล้วเป็นตากล้องที่ดีกว่าเยอะ ไล่ออก ไป
ตายตายตาย เฮ้ยเฮ้ย ไอ้ตะกร้องมาตะกร้องมาดิ เอ้ยหายไปแล้ววะ อยู่ไหนอะ
สุดท้ายเราก็เสียน้องสาวไปคนหนึ่งครับคุณผู้ชม ไปกันเถอะพวกเรา
เรากำลังจะไปเที่ยวกัน
ทุกรู วันนี้เรากลับมาที่โรงงานอีกแล้วครับน่ากลัวมาก แล้วก็สมาชิกใหม่ของเราก็ยังตื่นเต้นไม่หายเดินไปตรงนู้นแล้วไปโคตรไกลเลย เดี๋ยวเราตามไปดูข้างในกันดีกว่า
ผู้ชายคนนั้นเขาเดินไปโดยที่ไม่รู้เลยว่า มีอะไรกำลังรอพวกเขาอยู่ ลาก่อน
ตอนนี้เราอยู่ข้างในแล้วนะครับ อยู่กับอันแล้วก็แอดกำลังจะเดินไปตามหาหอยทากอยู่ยังไงเดี๋ยวผมจะถ่ายสิ่งที่น่ากลัวให้ทุกคนดู ตั้นไงผู้ไม่ทันขาดคำมันก็มาแล้ว มันเดินตามมันเดินตามพวกเราใหญ่เลย มันเดินตามพวกเราใหญ่เลย หน้าตาน่ากลัวมากครับ คุณผู้ชม มันเดินเข้ามาแล้วถ่ายเข้าไปในปากมันเลย ครับเป็นไงบ้างซีเมื่อกี้โดนอะไรมา
เออหนูโดน หนูหนูหนูโดนใครไม่รู้โยนลงมาเขาสูงแบบสูงมาก สูง
แค่
ยาวดำใหญ่
อุ้ย
โอเค
อยากเห็นเลยอะ ไปกันเถอะ แกแน่ใจเลยใช่ไหมว่ามันมาทางนี้อะน้องซี
หนูโดนเขาโยนลงมาจาก เฮ้ย
เฮ้ย
ใช่
นี่ไง ตัวเดิมนี่ว่าโถ่เอ้ย ครับ